ช่วยเพื่อน เออ แล้วนี่ด่านส้นตีนอะไรเนี่ย ตัวอะไรดีกว่า อะไรอ่ะ ลิน ตาดำ พี่เก็บตาดำนะ ไม่จุก ลิน ลิน ลินเดินมาหาพี่ แต่พี่ พี่อยู่บ้านเล็กละ เฟดนะ ตาดำหลุดไปแล้ว อยู่ฝั่งแถวๆบ้านเล็กอะเฟด เฟด เฟด เฟดมาอีกแล้วนะ
พี่แอมชุกอยู่เปล่า
ไม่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 จะจุก
มาเร็ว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  ดูก่อนดูก่อน อุ้ยอีกาบินวน เอ้าสายพันธุ์อีก
ไม่ลินลินกูไม่จุกไง อือสวย
ใครโดนใครโดน
มีรูนไหม มีรูนทานาโท
ไม่รู้
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฟดนะ เฟดนะ เฟดนะ
ไม่ผีอะไรเอ่ย
ลิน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  เฟดแล้ว เฟดแล้ว
ลีนเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห ผมยังฝึกเล่นอยู่เลย
เพื่อนจุกอยู่เพื่อนเพื่อนจุกอยู่สะพานบ้านใหญ่เพื่อนล้ม พี่ปั่นไม่ทันว่ะ ต้องปล่อยเครื่องพี่เจ็ดสิบแต่พี่ปล่อยละ ต้องทิ้ง เฟด อยู่กับพี่นะ พี่พี่โดนนาทีนึง อ๋อไม่โดนว่ะ อยู่กับพี่อยู่พี่
มีรูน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 
ใช่ใช่ใช่มีรูนไง ก็บอกแล้วมีรูน
มันเอาพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่บ้านใหญ่
เฟด อยู่กับพี่
อ้าว
พี่ฉีกมาบ้านเล็ก
โอเค ไปเลยไปเลยไม่มีคนอยู่ ป่าบ้านใหญ่ป่าบ้านใหญ่
อ่าหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพัน ไม่มีไม่มีกระทืบไม้ไว พี่อาจจะแตก เฮ้ยไม่แตกว่ะ ไปแล้ว พี่หลงพี่หลงพี่หลง รุนรุนหายไหมวะ หายรุนหายรุนหายรุนหาย
หายหายเอาเพิ่มเพิ่มเพิ่มระเบิดเพิ่มระเบิด
แล้วสรุปหญิงจะมากี่โมงอะ อ่ะหญิง พี่ปั่นบ้านใหญ่ต่อ ผีเฟดนะ โอเคเฟดบ้านใหญ่ ปั่นได้ปั่นได้ยกเครื่องปั่นได้ โอ้ได้กล่องข้าวไอสัตว์ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหเสา สวย เฟดนะหาพี่ปะ ใช่เปล่าวะไม่รู้ดิ
ไปหาคนเจ็บ
คนเจ็บสามคนนะเจ็บไหนอะ
คนเจ็บบ้านใหญ่
โอเคก็พี่เนี่ยแหละบ้านใหญ่ พี่ลากมาสะพานบ้านเล็ก ไม้อยู่ปะไม้อยู่แต่เล่นไม่ได้วะไปดีกว่า
เฮ้ยเจอกล่อง
เฟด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 พี่อยู่บ้านเล็กแล้วเฟด เฟดไปไหนอะเฟดไปไหนอะ ไม่รู้อะมองไม่เห็น เฮ้ยเฟดอยู่กับกู
บ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมมาครับผม
โอเคโอเคโอเค
คุมโซนเหรอ
ปั่นได้อยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ไม้บ้านเล็กที่พับไปแล้วประเด็น
ว้าเล่นคุมโซน มันเล่นคุมโซนนี่ต้องรีบปั่นตรงเครื่องเล็กให้เสร็จนะ
มันไม่รู้มีใครปั่นหรือเปล่าแต่พี่ปั่นอยู่แต่พี่ปั่นไปมองผีไปมันก็ไม่เสร็จอ่ะอุ้ย
เอ้าเพื่อน
ทำไมอ่ะบล็อกแล้วหลุดเหรอ
เปล่ามันมาล้ม อะไรวะ งงวะ คือมันจะมาถอนเสา แล้วมันก็ คิดมันถอนทันมั้ง
ตรงนี้ต้องจุ่มยาวไว้ก่อนอ่ะเผื่อตายหมดเผื่อตายหมดแล้วรอดคนหนึ่งคือปั่นสองเครื่องถ้าตายหมดหลุมเกิดแน่นอนไงเอางี้ก่อน โอเคพี่มีพี่มีลุกเองแล้วมีแทงหลัง เดี๋ยวพี่ดูก่อนเฟดมาหาพี่ปะ เฟดนะเฟดนะมาเปล่าวะ โอเคเฟด
ใช่มีบาร์บีคิว
พี่ โอ้ย กูตาดำด้วยไงประเด็นอ่ะวิ่งกลับไม่ทันละแตก พี่ช่วยคนริมก่อน พี่มีลุกพี่มีลุกพี่มีลุก
โอ้ยไอคนนั้นไอคนนั้นมันมีนี่อยู่อะไรวะอ่าไอที่มันโดดหน้าต่างแล้ววิ่งเร็วอะ
พี่มีลุก พี่มีลุกพี่มีลุกให้ผีตีหลังพี่เดี๋ยวพี่ลุกโอเคเดี๋ยวพี่ลุกไปไปยกต่อเพื่อนยกไม่ได้หรอกเดี๋ยวพี่ลุกลุกไปยกต่อ หน้าตาม เพื่อนไม่รู้เพื่อนเออเพื่อนพับไม้ save โอเค
ฮะ
เพื่อนพับไม้พับพับไม้ save เพื่อนยกเหรอ
มันเข้าหาตัวนั้น
ได้เหรอ สวย
เอ้า เชื่อไม่ไม้
พี่ลุกพี่ลุกโอ้ยเฮีย ไม่นะ ไม่น่าลุกเลยกู โอ้โหไม่ทัน โอ้โห เอาขึ้นไม่ได้ แตกแล้วอ่ะ มีก้อยมีลุกปะเตรียมลุกได้เลย
ไม่ไม่
เออมาดิ แตกอยู่แตกอยู่ดี โอเค อุ้มละ จังหวะฮิวพี่นรกมากเมื่อกี้ <laughs> เอาล่ะทีนี้สี่เปอร์เซ็นต์ต่อละ
มาหาผม
โอเค โอเคไม่หลุด เพื่อนอีกคนทำไรวะถอนโทเทมเหรอแทนที่จะมาช่วย จังหวะเนี้ยพี่กี้พี่ใจมากๆเลยไปช่วยเพื่อนแล้วก็แล้วก็วิ่งกลับมาฮิววิ่งมีตายยากด้วยเลยแก
ว่าผมตายแล้วเหรอวะ
ใช่
ผมเฟดอะไรวะเนี่ย
ทางหลังสวยเพื่อนไปตีสวย เพื่อนไปก่อนดิเพื่อนไปดิ โอ้โหเหี้ยเพื่อน
เออตาย ตายแบบไม่รู้ตัว <laughs> อะไรครับ
มีแทงหลังมีแทงหลัง เพื่อนคนนี้ตายยังวะ
ยังงง
จำไม่ได้วะแต่หลุมเกิดนะแต่หลุมเกิดนะผมพี่ลุกแล้วอะมีฮิวตัวเองด้วยคนนู้น
ยังงงเลยว่าตายตอนไหนอะ
หลุมเกิดไว้เพื่อน โอ้จบ จบเลย
<laughs> พี่บอกว่าจบผมยังงงตัวเองเลยผมผมตายตอนไหนเนี่ย ผมยังงงเลยว่าผมเฟสสองตอนไหนวะ
ไปสองไปแล้วไงเองล้มคนแรกเลยในเกมอ่ะจำไม่ได้หรอ ล้มแล้วก็แล้ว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 ก็เจ๊กล้มอีกทีนึง
ไม่ที่แรกผมผมคิดว่าเป็นเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งมาเฟสสองเฟสสองมาเฟสสามไงเออเฟสสามก็ตายอะไรไงเอ้ยผมยังงงว่าผมเฟสสองตอนไหนไง
ผีอุ้มอุ้มผีอุ้มอุ้มเห็นกูไหมอุ้มเพื่อนอุ้ม
ไหว ว่าบอเอ้ย
อุ้ม โอ้โหไม่มีน้ำใจเลยอุ้มหน่อย
มันกลัวมีแทงหลังไง
พยักหน้าให้อยู่ดิดูมือเนี่ยพยักหน้าพยักหน้าว่ะพยักหน้าว่ะพยักหน้าว่ะ
ไม่เขากลัวเขากลัวมีแทงหลัง
ลุกเองกูใช้แล้วไงประเด็น อุ้มเหอะอุ้มเหอะอุ้มเหอะ
<laughs> มีการมีการมีการขอร้อง <laughs> มีการขอร้อง
อุ้มเหอะอุ้มเหอะ กูกูออกเกมแม่งเลยไอ้สัตว์ออกเกมแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าออก เออนี่นี่ตอนนี้มันออกแล้วมันจะนี่นะ
พี่กลัวที่ไหนอ่ะผีไม่เล่นไม่มีน้ำใจ
นั่นแน่ มีการไม่กลัวด้วย
กูเล่นอ่ะเล่นเกมเศรษฐีรอรอบหนึ่งได้ไหม
เออ อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยนี่มันแต่งเซตคนแบบ ว่าผมใส่นี่ไปบ้างแล้วด้วย พวกเซต
เอาเสานี้เอาเสานี้เอาเสานี้ไม่มี
ที่เพื่อนได้รับซื้อ
อ้าวพลังนิ้วสุดเหี้ยมไป
เราจะ เราจะไม่ใส่เราจะไม่ใส่อะไรดีหนอ ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยหลุม หลุม อ้าวให้ออกเหรอ ให้ออกเหรอทำไมอ่ะทำไมให้ออกอ่ะ
เป็นเคสหรือเปล่า
ทำไมให้ออก งง ทำไมไม่ให้กูออก เอ้า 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 เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมตอนตอนแรกมาคุยเอ้าเอ้า
อ้าวเป็นเคสไงเคสอะเคสอะ
เอ้า คือเมื่อกี้เขามาพิมพ์ใน stream พี่เว้ย
มันมันเป็นเคสอ่ะเป็นเคสอ่ะ
เจอกันได้ไง เจอกันได้ไงตามนั้นเอ้า
มันเป็นเคสอ่ะเข้าใจไหมพี่มันเป็นเคสอ่ะ
ใช่เหรอ
มันเป็นเคสอ่ะ นี่อะไรรถใส่ perk อะไรนะยังโอ้
เอ้าเจอกันได้ไงวะหน้า
ผมโคตรปลาสร้อยเลยว่ะตอนนี้
ผมตั้งใจดักเดี๋ยวเจอด้วยนะแรง ไม่ คิวคิว killer พี่เขาแรงประมาณประมาณน้องอ่ะแต่พี่อยากดักตีแรงหนึ่งอ่ะแต่กดไปให้ตายก็ไม่เจอนั่นแหละ กดไปให้ตายก็ไม่เจอนั่นแหละประมาณนั้น ได้คลิปได้เฉย ได้เฉยได้เฉยจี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 เจอใหม่เจอใหม่เจอใหม่
นี้ มันมีแต่ perk perk แบบ perk อยากจะร้องไห้อ่ะ
perk อะไรเหรอ
perk แบบง่อยมากเลย มีแต่ perk แบบง่อยๆอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ